ในการเจริญการเพ่งการเพ่งก็คือฌานนั่นเองฌานแปลว่าการเพ่ง ที่ว่าอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเนี่ยคณิกะสมาธิอุปจาระอัปปนาสมาธิเป็นอัปปนาภาวนาอัปปนาสมาธิ ที่ได้อธิบายให้ฟังแล้วก็ อสุภะ10กายคตากติ1อะไรเนี่ย ถ้าเราเจริญในสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์เป็นสมถกรรมฐานเป็นอัปปนาภาวนาเนี่ยมันจะได้ถึงปฐมฌาน แต่ถ้าเราแปลงไอ้ตรงนี้ไอ้อสุภะ10นี่มาเป็นสติปัฏฐาน4คือเจริญเนืองๆ อสุภะ10เนี่ยนวสีบัพพะเนี่ยเป็น พิจารณาของความไม่สวยไม่งามไอ้ถึงร่างกายของเราเนี่ยตายแล้ว1วัน2วัน3วัน4วันเนี่ยป่าช้าทั้ง9เนี่ย กระดูกเรี่ยราดไปถึง1เงิน ศพพองอืดอะไรต่อมีอะไรก็จำแนกเป็น9อย่าง อันนี้เราพิจารณาในฐานกายเนี่ยทำให้เกิดความสลดหดหู่และจิตใจมันสงบมาแล้วเราก็เจริญเอาแค่คณิกะความสงบแบบคณิกะสมาธิ นะ เข้าสู่ การปล่อยละปล่อยวาง เราไม่ปักดิ่งไปถึงอัปปนาภาวนาถึงปฐมฌานเราไม่ต้องการเราต้องการแค่คณิกะสมาธิ ไม่ต้องการอัปปนาสมาธิแต่ว่าอานิสงส์แห่งการเจริญอสุภะกับ กายคตากสิเนี่ยมันไปได้ถึงปฐมฌาน เนี่ยขึ้นอยู่กับใครจะเจริญสติ ปักแน่นไปขนาดไหน แต่ถ้าเราพิจารณาให้เป็นจนกระทั่งมันเป็นสมาธิธรรมชาติเป็นสมาคณิกะสมาธิ นะเราไม่ปักแน่นลงไป ไม่ปิดหูปิดตาอะไรจะไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ยเรา หูเรายังฟังอยู่แล้วเรายังเท่าทันปัจจุบันตาเรายังดูอยู่เราเท่าทันปัจจุบัน ในเหตุการณ์เนี่ย เหมือนเราอ่านตำราเนี่ยเราก็มีคณิกะสมาธิแหละ เป็นธรรมชาติในการที่เราอ่านไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเป็นเข้าสู่ความละเอียดภายในเราก็อ่านสติมีสติสัมปชัญญะอยู่ภายในของเราละเอียดเข้าไป อย่างเช่นพิจารณาอสุภะ10เนี่ยให้พิจารณาให้เป็นธรรมชาติ ให้ทันปัจจุบันเนี่ยเนืองๆเนี่ย มันก็เป็นแค่คณิกะสมาธิ แล้วเอาตัวนี้ในการพิจารณาเพื่อที่จะไปนิพพาน แต่ถ้าเราปักดิ่งเป็นอัปปนาภาวนาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปฐมฌานนี่ จะเข้าไปติดในฌานแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องถอยออกมาที่ปัจจุบันอารมณ์ให้ทัน เพราะฉะนั้นพวกที่เจริญพุทโธจนกระทั่งได้อัปปนาสมาธิแล้วได้ฌานแล้วเนี่ยต้องถอยออกมาพิจารณา นะ นวสีบัพพะหรือจะไปพิจารณาถึง ธาตุบัพพะ เป็นกายคตากติกระทั่งแล้วก็พิจารณา แม้กระทั่งในอานาปานุสติบัพพะที่ว่าได้ถึงตั้งแต่ปฐมฌานถึงจตุตฌานในระดับใครทำได้ รูปฌานเนี่ยชั้นที่1ถึงชั้นที่4จะทำได้ขนาดไหนก็ช่างเนี่ย แต่อานาปานุสติบัพพะที่เราเอามาเจริญในสติมหาสติปัฏฐานสูตรในบัพพะแรกเนี่ยนะ เราไม่ปักดิ่งลงไปถ้าเราปักดิ่งเนี่ยเป็นอาการของจิตที่มันจะเข้าถึงแล้วก็อยู่ที่วาสนานิสัยเลยที่เราเคยได้มา มันเราก็ไม่ทิ้งหลัก เอาแค่คณิกะสมาธิพอถอนออกมา มันถึงจะเดินหน้าได้ไม่งั้นมันก็ไปติดอยู่ในฌานเหมือนกับว่า จิตของเราถ้าติดอยู่ในราคะ เราเจริญแค่สติสัมปชัญญะสองตัว ให้มันหลุดออกมาจากราคะการก็ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ให้จิตไปเกือกกลัวกับเจตสิก ไม่ให้จิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิเลสนั่น แต่ว่าห้ามมันยากอะมันเคยมีอยู่แล้ว แต่เราเอาตัวนี้ก็ไปคุยเขี่ยเข้าไป แล้วเข้าไปประหัตประหารมันโดยการใช้สติสัมปชัญญะสองตัวการดูลมหายใจเนี่ยมันเหมือนกับเรามีสติปักแน่นไปในเรื่องอัตตา แต่มันก็จะไม่หนักไปทางถึงขนาดเป็นอัปปนาหรอกแต่การเจริญแบบลมหายใจเนี่ย มันมีสิทธิ์จะเข้าได้ถึงอัปปนาสมาธิ คือตั้งแต่ปฐมฌานถึงจตุตฌาน ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ แต่เราไม่ต้องการเนี่ยเราต้องการแค่สติสัมปชัญญะ เข้าใจไหมตัวเนี้ย คืออารมณ์ธรรมชาติเป็นคณิกะสมาธิ เราต้องการแค่ตัวเนี้ย ให้รู้เท่าทันชัดเจนในปัจจุบันอารมณ์ ไม่ใช่รู้สักแต่ว่ารู้แล้วก็ไม่ชัดเจนนะต้องชัดเจนในปัจจุบันอารมณ์ เพราะชัดเจนปุ๊บมันจะไปดับตัวเนี้ย ก็เรียกว่าจิตประกอบราคะก็รู้ชัดว่าจิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะรู้ชัดไม่ใช่รู้เฉยๆต้องรู้ชัด จิตประกอบโมหะรู้ชัดจิตประกอบโมหะจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านจิตเป็นฌานอะไรต้องให้รู้ชัด แล้วจิตตั้งมั่นก็รู้ชัดจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้นก็รู้ชัดจิตหลุดพ้น เราก็ทำงี้เรื่อยไปเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย พอรู้ชัดแล้วมันก็จะปล่อยละปล่อยวางเองแหละ มันก็เห็นรูปนามเกิดดับเอง แล้วก็เดินทางต่อไปจากหยาบไปสู่ละเอียดเรื่อยๆไป เดี๋ยวเป็นภายในบ้างเป็นภายนอกบ้างทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างหมายถึงที่กายนอกกายใน เวทนานอกเวทนาในจิตนอกจิตในธรรมนอกธรรมในอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเรื่อยไป ต้องแยกให้ออกนะตรงนี้เนี่ยการจำแนกของเขาเนี่ยตามอรรถกถาจารย์เขาจำแนกเนี่ย นะเป็นคณิกะ นะเป็นอุปจาระเป็นอัปปนา แต่ขีดขั้นของการที่เข้าไปถึงอัปปนาได้เนี่ยมันมีตั้งอสุภะ10กายคตาคติ1ทำให้ได้ถึงปฐมฌาน ส่วนกสิณ10ซึ่งเป็นเรื่องของสมถกรรมฐานเนี่ยนะ กสิณ10อานาปานุสติ แล้วก็พรหมวิหาร3เนี่ยถึง ตั้งแต่ปฐมฌานถึงจตุตฌาน แต่ถ้าเป็นอุเบกขาพรหมวิหารได้ถึงปัญจม ฌาน แต่ถ้าเป็นอารูปฌาน4ก็เข้าถึงอารูปฌาน อันนี้เขาจำแนกไว้แบบนี้ ก็อยู่ที่ใครจะจำแนกกันแหละ เจริญสติปัฏฐาน4เรื่อยไป มีสัมมัญญามีสติ2ตัวแค่นั้นน่ะมันจะเกิดฌานไม่เกิดฌานก็ช่างหัวมัน ไอ้เรื่องมันของข้างทางเราเจริญสัมมัญญาสติทำลายความยินดีไล่เรื่อยไปให้พินาศไป เพราะฉะนั้นการเจริญอสุภกรรมฐานเนี่ยเราต้องแยกให้ออกตรงนี้ อสุภะกับนวสีบัพพะในป่าช้าทั้ง9เนี่ย มันก็มีอสุภะรวมอยู่ด้วยแหละ แต่ว่าการอาจารย์การเพ่งอสุภะโดยตรงมันได้เป็นหัวใจสมถกรรมฐาน หวังว่าคงจะเข้าใจนะถึงปฐมฌานเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าเราเจริญแบบที่เรียกว่าไม่เอาให้เข้าถึงฌานเราเจริญให้เข้า อสุภะโดยตรงเนืองๆจนกระทั่งจิตใจเราเริ่มจะใครไม่แส่สายไปตามราคะโทสะโมหะเราเริ่มได้อารมณ์สมาธิ เป็นคณิกาสมาธิแล้วเราก็มาพิจารณามีสัมปชัญญะมีสติ ในฐานกายในกาย ซึ่งเป็นนวสีบัพพะเนี่ย ให้จิตมันสลด พอปฏิบัติกายก็ได้จิต ที่น่าจะภายนอกแล้วก็น้อมเข้าสู่ภายในแล้วก็จนกระทั่งเข้าถึงจิตใจสลด แล้วก็เจริญสติสัมปชัญญะเรื่อยไป ก็เรียกว่าลงท้ายด้วยอาตาปีสัมปชาโนสติมาในทุกบัพพะในฐานกายในฐานเวทนาก็ดีต้องมีสัมปชัญญะมีสติฐานจิตก็มีสัมปชัญญะสติฐานธรรมก็มีสัมปชัญญะมีสติเพื่อทำลายความยินดีลีไล้ในโลกให้พินาศเรื่อยไปนี่ก็เรียกว่า เพื่อก้าวเข้าสู่วิปัสสนาไงเราเจริญสมถะ เจริญฐานกายเจริญอะไรแต่มีอะไรต่างๆเนี่ยจนก้าวเข้าสู่ ตัวศีลสมาธิปัญญา เพราะนั้นไม่ว่าจะปฏิบัติบัพพะไหนเนี่ยเมื่อลงท้ายด้วยเมื่อเข้าสู่ฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมแล้วเนี่ย ให้มันครบ4ฐานเนี่ย แล้วลงท้ายด้วยสัมมัญญาสติ2ตัวนะมันจะทำลายความยินดีร้ายได้ซึ่งเป็นตัวกำจัดกิเลสละเอียดได้เป็นตัววิปัสสนา และส่วนตัวที่ กำจัดกิเลสอย่างกลางได้คือตัวสมถะ ศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบได้สมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลางได้สมาธิสมถะซึ่งเป็น คณิกะสมาธิก็ดีอุปจาระสมาธิก็ดีอัปปนาสมาธิก็ดีเนี่ยที่เราแยกเอาไว้เนี่ย กำจัดกิเลสอย่างกลางได้แล้วก็ปัญญานี่กำจัดกิเลสละเอียดได้ มาเพราะนั้นอย่าเราจะไปเถียงกันตามตำรายกตำรามาอ้างสู้กับปฏิบัติไปเลย หมดเรื่องหมดราวไปเลย เปิดทำมากๆเข้าเดี๋ยวมันก็เรียนรู้อารมณ์ภายในละเอียดมากเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรารู้ด้วยตัวเองดีกว่า ดีกว่าการไปเถียงกันด้วยคำพูด เขามันมีความพัวพันเกี่ยวพันไปหมดนะ ของข้อการปฏิบัติธรรมในแง่มุมต่างๆ